สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้ก็จะมาแชร์ประสบการณ์เล่าชีวิตเมียฝรั่งชีวิตในต่างแดนให้ทุกคนได้รับฟังนะคะ เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์สอนใจสำหรับมือใหม่สายฝอและก็เมียฝรั่งทุกคนที่พำนักอาศัยอยู่ในต่างประเทศ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในประเทศไหนก็ตามนะคะ ฟังเรื่องราวนี้แล้วก็นำไปคิดนำไปปฏิบัติว่าเราไม่ควรที่จะทำแบบนี้นะคะ เรื่องก็มีอยู่ว่ามีเมียฝรั่งนะคะ อายุประมาณ 56 ปี แล้วก็พำนักอาศัยอยู่ในประเทศสวิตเซอร์แลนด์อยู่กับสามีที่อายุ 80 กว่านะคะ แล้วเขาก็มีเพื่อนความที่เขาไม่ได้ทำงานเขาเหงา แล้วก็มีเพื่อนแล้วสิ่งที่เขาทำก็คือชอบไปเที่ยวปาร์ตี้ไปคาราโอเกะแล้วก็ ไปตามร้านอาหารไทยต่างๆ แหล่งที่มีคนไทยแล้วก็ไปเล่นไพ่ไปเล่นคาสิโนอะไรพวกนี้นะคะ เพื่อนก็แนะนำไปเมื่อเข้ากลุ่มคนไทยที่ชอบไปร้านอาหารร้านคาราโอเกะที่นี้ก็ไปติดนักร้อง เป็นนักร้องผู้ชายไทยอายุ 24 ปีบินมาจากประเทศไทย มาร้องเพลงในร้านอาหารที่ประเทศเยอรมนีแล้วเขาก็ไปร้องที่สวิตเซอร์แลนด์ด้วย ก็เหมือนกับว่าเป็นการเดินสายหาเงินนั่นเองทำงานร้องเพลงหาเงิน แล้วก็ การมาวีซ่าท่องเที่ยวของผู้ชายคนนี้นักร้องคนนี้นั้นขึ้นชื่อว่าวีซ่าท่องเที่ยวก็คือคุณมาเที่ยวคุณไม่มีสิทธิ์ทำงาน และก็ไม่มีสิทธิ์ทำงานที่จะหาเงินได้รับเงินจากการทำงาน เพราะในวีซ่าเขาระบุแล้วว่าวีซ่าท่องเที่ยว แต่เขามาแอบทำงานนั่นเอง แล้วเมียฝรั่งคนนี้ก็เลยไปเที่ยวร้านอาหารไปร้านคาราโอเกะก็เลยไปเจอนักร้องคนหนึ่งนักร้องหนุ่มคนนี้หล่ออายุ 24 ปีขึ้นชื่อว่านักร้องก็ต้องหล่อแล้วนะคะ เพื่อนๆนักร้องที่ประเทศไทยเขาก็ดูแล แล้วเขาดูแลหน้าตาตัวเอง แล้วก็อายุเขาเพิ่ง 24เขาก็กำลังหนุ่มกำลังแน่นอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้ก็เลยไปหลงติดนักร้องเหมือนแม่ยกติด ลิเกอะไรประมาณนี้เขาก็ติดนักร้อง แล้วก็ขโมยเงินในตู้เซฟของสามีทั้งหมด 62,000 ฟรังก์นะคะ ก็อยู่ที่ 2,480,000 บาทประมาณนี้นะคะเพื่อนๆแล้วเงินจำนวนนี้ที่เขาขโมยจากตู้เซฟของแฟนก็ไปเปย์นักร้อง ไปซื้อหลุยส์วิตตอง ไปซื้อกุชชี่ ไปซื้อพราด้า ไปซื้อของแบรนด์เนมเพื่อประเคนให้นักร้องคนนี้นะคะเพื่อนๆ ถ้าเกิดว่า คุณมาฟังเรื่องนี้แล้วคุณคิดยังไง คุณมีสามีแต่ว่าสามีอาจจะนอนกับคุณไม่ได้ หรือคุณอาจจะมีไปมีกิ๊กมีกักอะไรก็แล้วแต่ แต่การที่คุณขโมยเงินของเขาตั้ง 62,000 ฟรังก์เคนนะคะเพื่อนๆ ของสกุลสวิตเซอร์แลนด์2 ล้านกว่าบาทเอาไปเปย์นักร้อง แล้วนักร้องก็ไม่ได้รักคุณเลย เขาก็แค่แบบว่า แม่ยกคนไหนคนไหนเปย์เขาเขาก็ชอบคนนั้น แล้วเรื่องมันแดงมันแตกขึ้นมา เพราะว่าลูกติดของสามีนั้นเขาไปตรวจดูทรัพย์สินของพ่อไปเปิดตู้เซฟของพ่อแล้วเงินมันหายไป ทีนี้เขาก็เลยรู้ว่าผู้หญิงคนนี้เอาไป แล้วผู้หญิงคนนี้ก็มีเพื่อน เพื่อนก็พาไปเนาะเขาก็เลยโทษเพื่อนของเขาที่ไม่ยุยงส่งเสริม ให้เขาไปร้านคาราโอเกะให้เขาไปติดนักร้องคนนี้เพราะเพื่อนก็ยุด้วย คุณอายุตั้ง 56 ปีนะคะ คุณบรรลุนิติภาวะแล้ว คุณจะบอกว่าเพื่อนยุคุณไม่ได้ แล้วเขาก็มาปรึกษาบริษัทคุณชัยไทยเวราตุ้งว่าเขาจะต้องทำยังไง คุณชัยก็บอกว่างานนี้เขาช่วยไม่ได้ เพราะว่าช่วยไปก็เพราะว่าผิดเต็มๆคุณโทษตัวเองตอนไหน ไปโทษเพื่อน แล้วก็โทษนักร้องที่มาหลอกตัวเอง แล้วเขาก็ไปบอกนักร้องว่าให้ไปขาย สินค้าแบรนด์เนมที่ให้ไปแล้วเงินที่ให้ไปนั้นเอากลับคืนมา นักร้องคนนี้ก็ไม่ยอมขายแล้วก็หนีหายไปเลยจากสวิตเซอร์แลนด์มาประเทศเยอรมนีทีนี้ก็ตามไม่ได้ ผัวก็เลยโกรธนะคะ ที่เงินหายไปตั้ง60,000กว่าฟรังก์เขาก็เลยไล่ผู้หญิงเมียฝรั่งคนนี้ออกจากบ้าน ไล่ออกจากบ้านแล้วก็จะฟ้องหย่าด้วย ฟ้องหย่าแล้วเรียกร้องเงินคืนทั้งหมดที่ผู้หญิงคนนี้เอาไป แล้วลูกสาวของผู้หญิงก็จะช่วยพ่อของเขาเอ้ยลูกสาวของสามี ลูกติดสามีกับภรรยาเก่าเขาก็จะช่วยพ่อของเขาในการเดินเรื่องฟ้องร้องด้วย แล้วผู้หญิงไทยคนนี้ตอนนี้ก็ไปทำงานนั้นร้านนวดแล้วพักอาศัยกินนอนอยู่ในร้านนวด อยู่ตั้งเกือบ 20 ปีนะคะ ไม่น่าจะทำอย่างนี้เลย แล้วก็อายุตั้ง 56 ปีแล้วเราไม่ควรจะไปติดเด็กนะคะเพื่อนๆ เราต้องรู้ว่าอาชีพนักร้องเต้นกินรำกิน ใครจะมาจริงจังกับเรา เขาหวานเขาร้องเพลงเพราะเขาพูดหวานกับเราเขาฉอเลาะเรา เพราะเขาก็ต้องการสิ่งตอบแทน แต่คุณไม่ควรที่จะไปขโมยเงินแฟนเยอะขนาดนั้น แล้วก็เอามาเปย์เขาถ้าขโมยเงินแฟนแล้วก็เอามาซื้อของให้ตัวเอง ซื้อแบรนด์เนมให้ตัวเองวันใดวันหนึ่งไม่มีตังก็เอาไปขายได้ เราก็ยังอ้างกับแฟนว่าฉันขโมยมา แล้วก็ฉันก็ซื้อกระเป๋านะกระเป๋ายังอยู่ตรงนู้นตรงนี้แต่คุณขโมยมาแล้วเอาไปให้นักร้องที่เป็นรุ่นเด็กกว่าเหมือนเป็นรุ่นลูกได้เลย ไม่รู้คิดได้ยังไง แล้วทีนี้ก็มาโทษเพื่อนเพื่อนก็ไม่รับผิดชอบ เพราะว่าเขาก็ไม่ได้บังคับให้คุณเชื่อ แต่คุณไปเชื่อเอง คุณอายุตั้ง56ไม่มีใครบังคับคุณได้ เพื่อนยุยงส่งเสริมคุณไม่จำเป็นต้องทำตามเพื่อน คุณก็ต้องแบบตัดสินใจเองนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วมือใหม่สายฝอการที่จะขโมยเงินแฟนไปเที่ยวไปปาร์ตี้ไม่ยอมทำงานหาเงิน แล้วก็ไปเปย์นักร้องอย่างนี้ไม่ควรทำเลย แล้วเมียฝรั่งหลายคนเป็นอย่างนี้นะคะ บางทีได้เงินเกษียณจากสามีหลังจากสามีตุย แล้วก็ขายทรัพย์สมบัติย้ายไปอยู่ประเทศไทยก็มือใหญ่มือเติบเปนู่นเปนี่ แล้วก็ไปเปนักร้อง แล้วก็ทำตัวเป็นแม่ยก จัดงานอะไรทีก็จะต้องเป็นเจ้าภาพอะไรอย่างนี้เกิดมาเยอะแล้ว เพราะฉะนั้นแล้วชีวิตต่างแดนไม่ง่ายนะคะ แล้วก็แฟนก็ฟ้องหย่านอกจากฟ้องหย่าแล้วก็ยังเอาเงินคืนที่คุณเอาไปนะเอากลับคืนมา แล้วจะเอาเงินที่ไหน ไปหาให้เขาแล้วตอนนี้ก็ทีมทนายคุณชัยเขาบอกว่าเขาไม่ช่วย เพราะว่ากรณีแบบนี้เคสแบบนี้คือคุณทำไม่ถูกอ่ะเขาจะไม่ช่วยคนที่ทำผิดคนที่โกงแฟนคือได้แฟนดีแล้วก็โกงนะคะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นแล้วคลิปนี้ก็คือฟังไว้เป็นอุทาหรณ์ว่าเงินของแฟนคุณ กับคุณแต่งงานกันมันก็เป็นเงินของกันและกันเก็บไว้ดูแลกันไม่ควรเอาไปเปย์ให้กับนักร้องจนหมดเนื้อหมดตัวขนาดนั้นเปย์แบรนด์เนมด้วยนะหลงไหลเขาอะไรขนาดนั้นแล้วเขาก็หนีคุณไปพอเจอปัญหาปุ๊บไม่มีใครช่วยคุณเพื่อนที่คุณบอกว่ายุยงส่งเสริมแล้วคุณจะฟ้องร้องเพื่อนด้วยแล้วคุณจะฟ้องร้องเพื่อนด้วยข้อหาอะไรอ่ะเขาก็ไม่ได้บังคับคุณแต่คุณไปเชื่อเขาเองแล้วคุณจะไปฟ้องร้องนักร้องนักร้องเขาก็หนีไปแล้วเขาก็ไม่ได้ทำผิดอะไรคุณให้เขาด้วยความเสน่หาแล้วเขาก็ย้ายประเทศไปเรื่อยๆแล้วจะไปเอาอะไรยังไงกับเขาอ่ะเอาในเมื่อเขาไม่ยอมขายของเขาไม่ยอมขายแล้วเขาก็ไม่สนใจเลยว่าคุณจะเจอปัญหาอะไรยังไงของที่คุณให้เขาแล้วเขาก็เอาไปนะคะเพราะฉะนั้นแล้วการที่คุณโกงแฟนมาคุณก็โดนคนอื่นโกงต่อโกงต่ออะไรอย่างนี้นะคะอย่าหาทำนะคะเพื่อนๆคลิปนี้ก็เป็นอุทาหรณ์สอนใจว่าเราทำสิ่งไหนเราก็ต้องยอมรับในสิ่งที่เราทำงานนี้ทนายทีมคุณชัยเขาไม่ช่วยนะคะเพราะฉะนั้นแล้ว ฟังคลิปนี้จบแล้วไม่ต้องเขียนอย่าเขียนคอมเมนต์แบบว่าสมน้ำหน้านะคะเพื่อนๆเพราะว่าการที่เขาเอาเรื่องเขามาเล่ามาปรึกษาเราได้ประโยชน์และได้ความรู้เป็นอุทาหรณ์สอนใจเราทำให้เรารู้ว่าเราไม่ควรทำแบบนี้ถ้าเราทำแบบนี้แล้วผลมันจะตามมาเป็นอย่างไรนะคะเพื่อนๆก็ไม่ต้องไปสมน้ำหน้านู่นนี่นั่นอะไรนี่คอมเมนต์แบบกลางๆนะคะเพราะฉะนั้นแล้วก็เจ้าของเรื่องเขาก็ช้ำใจพออยู่แล้วก็ขอให้เขา หาวิธีแก้ปัญหาเอาเองนะคะว่าจะต้องแก้ปัญหายังไงถ้าเกิดว่าแฟนฟ้องหย่าคุณก็ต้องยอมรับในการหย่าแล้วถ้าแฟนขอเงินคืนคุณก็ต้องตั้งหน้าตั้งตาทำงานเพื่อจะคืนเงินเขาคือยอมรับในสิ่งที่ตัวเองทำค่อยๆทำงานค่อยๆแก้ปัญหาให้ตัวเองไปนะคะเพราะฉะนั้นแล้วคอมเมนต์ด้วยถ้อยคำสุภาพก็ต้องขอบคุณเจ้าของเรื่องที่เขาเอาเรื่องของเขามาเล่าให้ฟังแล้วทำให้เรามีเรื่องที่จะเล่าต่อทำให้เป็นอุทาหรณ์สอนใจสำหรับเมียฝรั่งว่าเราอย่าได้ทำแบบนี้นะคะคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ